สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางจากเยอรมนีไปที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดนะคะ 4 ชั่วโมง 45 นาทีค่ะ แต่ก็หลงบ้างกับรถบ้างนะคะ GPS หลุดบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดเกือบ 5 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านด่านที่ตม.เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เจอสายน้ำแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามมากมายเลยค่ะ ใครที่อยู่ EU นะคะ ได้วีซ่า EU จะผ่านเข้ามาที่นี่ก็อย่าลืมติดพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะใช้เวลา 1 วันให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ แอนก็จะได้ไปเยี่ยมพี่สาวที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ ออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ พอมาถึงก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ กินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเดินเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ แล้วก็นี่ก็คือโรงงานนะคะ บริษัทที่ผลิตนาฬิกาโอเมก้าและก็ชวอสนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน เป็นตึกที่อลังการมาก ทำจากไม้นะคะ หลังคาทำจากไม้สวยงามมากค่ะ ขอบอกนี่นะคะ ข้างบนนี้เป็นไม้ค่ะ <laughs> พี่สาวขอถ่ายรูปให้ค่ะ ขอถ่ายวิดีโอให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พาเพื่อนมาเที่ยวด้วยกันแค่นั้นเองนะคะ ดูโรงงานโอเมก้าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ อากาศดีมาก ขอบอก ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ตลกมากเลย พี่เขาคิดว่าแอนถ่ายรูปให้นะคะ นางก็แอคท่าครั้งที่หนึ่งค่ะ
ไปเลย
<laughs> แล้วนี่ก็เดินไปอีกนะคะ นางก็จะแอคท่าถ่ายรูปอีกนะคะ ครั้งที่สองแชะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันของแอนนะคะ ที่ได้มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็ดที่นี่นะคะ เขาก็จะปล่อยมันเล่นน้ำตามธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาจะไม่ให้ฆ่าสัตว์นะคะ จะไม่ให้คนมาจับกินค่ะ เหมือนที่บ้านเรานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นของหลวงนะคะ ส่วนน้ำตรงนี้นะคะ พี่สาวก็บอกว่ามันเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ เพื่อที่จะไหลลงไปทะเลสาบนะคะ
มีนายแบบพร้อม
มีคุยกันเป็นภาษาอีสานด้วยนะคะ เพราะว่าแอนเป็นคนสกลนครนะคะ พี่สาวก็เป็นคนสกลนครเหมือนกันค่ะ เราพูดภาษาอีสานนะคะ บางทีในวิดีโอก็จะมีเสียงอีสานพูดออกมาด้วยนะคะ เดือนนี้ตุลาคมนะคะ เป็นออทัมนะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วง ฤดูไม้เป็นสีสวยงามมากค่ะ เห็นน้ำมันใสสวยมากนะคะ แอนก็เลยอยากจะลงไปเล่นนะคะ ขอเอาพอเดินลงไปนะคะ เอามือไปแตะๆดูค่ะ เย็นมาก
เย็นไหม <laughs> อย่า สวยนะ น่ารัก เนี่ย อย่าหาเราไม่เจอ <chuckles>
สองสาวมัวแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพลินนะคะ จนสามีหายค่ะ <laughs> หาเราไม่เจอเลย ยังไม่หยุดค่ะ ยังอยากจะสัมผัสน้ำอีกอย่าง มันสะอาด มันสวย มันเป็นตาสะออนนะคะทุกคน มันสะอาดมาก มันใสจนแบบ ไม่อยากห่างไกลจากน้ำเลย อยากเอามือไปสัมผัส อยากนั่งดูใกล้ๆ มันสวย มันสวย มันสะอาดจริงๆค่ะ ใครมีโอกาสผ่านมานะคะ ก็ มาชมบรรยากาศของ ที่นี่กันนะคะ
น้ำใสมาก
ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
<chuckles>
นั่งอยู่กับน้ำก็ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูทางโน้นกันนะคะ มันจะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ ครอบครัววันอาทิตย์นะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเล่นของเล่นกันนะคะ ที่นี่ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ กับบรรยากาศนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ สนามหญ้าสวยงามมากค่ะ ข้างล่างก็จะมีเหมือนเป็นแบบหญ้าปูหญ้าอะไรเป็นแบบดึงๆนะคะ
นิ่มเหรอ? <chuckles>
เหมือนเป็นสปริงนะคะ ข้างล่างเหมือนเป็นสปริงนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนพอออกจากตรงนี้แล้วนะคะแอนก็จะไปดูต้นเกาลัดกันนะคะ
<laughs>
ว่ามันเป็นต้นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเกาลัดกันนะคะ
ได้แล้วนะ
แล้วก็พี่สาวเขาจะทำขนมประจำชาติให้กินนะคะ ตามไปดูต้นเกาลัดกันเลยจ้า เราจะขับรถกลับประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อไปดูต้นเกาลัดกันถึงแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ
เจอหรือยัง <chuckles> ลูกใหญ่อยู่เด้อ
Wow.
อืม <laughs> พี่อู๊ดเก็บไปหมดแล้วเห็นเนาะ นี่ลูก หนามมันปักนะเนี่ย
Wow.
แต่ใบมันสวยนะน้องแอน ดอกมันก็สวย แต่ว่า เดี๋ยวใบมันจะร่วงหมด <chuckles> <chuckles> มีอีกไหม ดูซิ พี่อู๊ดเก็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวๆๆไหนๆๆๆ นี่ลูกหนึ่ง <chuckles> เกาลัดของแท้เหรอเด้อ
เกาลัด
ลูกมันเป็นอย่างนี้นะ
ของแท้
เนี่ย ก่อนที่มันจะแตก มันเป็นหนามนั่นน่ะ น้องแอน เดี๋ยวใบมันก็จะร่วงหมดเนี่ย ร่วงเหลือแต่ต้น
ได้เกาลัดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปทำขนมกันค่ะ หน้าตาขนมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ